สวัสดีครับ สวัสดีครับ แซมนะครับ วันนี้จะมา update สต็อกตัว Camry นิดนึงนะครับ ล็อตนี้เข้ามาใหม่ สี่ คันนะครับ เดี๋ยวแซมพาไปอัปเดตกันนะครับ คันแรกนะครับจะเป็นตัวนี้ตัว Camry ตัวปี สิบแปด นะครับ หน้าใหม่นะครับ คันนี้เป็นหน้าใหม่เลยนะครับผม นี่ หน้าใหม่นะครับ หน้าใหม่เลย นี่ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัวท็อปนะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะครับ นี่ นี่นะครับ ภายในเป็นแบบเบาะหนังนะครับ คันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่นะครับ นี่นะครับ มีแอร์ตอนหลังให้นะครับ นี่นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ นี่เบาะไฟฟ้านะครับ ฝั่งผู้ขับขี่ เลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ คันนี้ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ นี่ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เช่นกันนะครับ เป็นตัว Camry นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับผม คันนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับผม เครื่องจุดศูนย์ไฮบริดนะครับผม นี่ คันนี้ นี่ไฮบริดนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ อันนี้ภายในเป็นเบาะสีครีมนะครับผม คันนี้เลขไมล์เนี่ยจะอยู่ แสนเจ็ด นะครับผม ปี สองพันสิบห้า นี่ครับภายในนะครับ นี่ คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ ไฮบริดนะครับ คันนี้ราคา หกแสนเก้าพัน นะครับ คันนี้ นี่นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ จะเป็นตัว Camry Hybrid เช่นกันนะครับผม คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับผม นี่นะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นตัวพรีเมียมนะครับ สามารถที่จะปรับแอร์ได้ที่ผู้โดยสารตอนหลังเลยนะครับผม นะครับ เป็นทูพรีเมียมเลยนะครับคันนี้ นี่นะครับ นี่ ดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับผม คันนี้แซมเปิดราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ ตัวไฮบริดนะครับผม ถัดมาเป็นคันนี้ครับ เป็น สองจุดศูนย์ จี ตัวท็อปนะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะครับผม ภายในคันนี้ก็เป็นเบาะหนังครับ แต่คันนี้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ นี่สีน้ำตาลเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ คันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับผม นี่ จะเป็นหน้าเก่านะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับแซมเปิดราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ <coughs> นี่ จะมีเข้ามา สี่ คันนะครับ จะมีหน้าใหม่อยู่คันนึงจะเป็นสีดำนะครับ จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับผม เป็นรถหมดสัญญาเช่ารถ ผู้บริหารทั้งหมดนะครับผม ราคาทั้งหมดที่แซมแจ้งนี่เงินสดก็คือราคานี้เลยนะครับผมรวมแวตเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนถ้าลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์เนี่ยสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับผมดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ สองจุดเก้าเก้า สำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับ สามารถผ่อนนานสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้แซมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ